สวัสดีครับสมาชิกโฮลี่วอนทุกท่านครับผมมนตรีชัยคำรอดนะครับก็ผู้ที่แนะนำเข้าสู่ธุรกิจของบริษัทโฮลี่วอนคืออาจารย์ทองมาบุญรอดนะครับขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับก็อยากจะให้ความมั่นใจกับสมาชิกที่ดูคลิปนี้อยู่ทุกท่านนะครับว่าวันนี้บริษัทโฮลี่วอนมีความพร้อมและผมเองนะครับในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้โดยเบื้องต้นเรามาจากการเป็นพนักงานแล้วหลังจากนั้นครับเราเห็นโอกาสเห็นเห็นหลายๆอย่างนะครับวันนี้ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าบริษัทโฮลี่วอนเป็นบริษัทหนึ่งที่จะสามารถนำทุกท่านไปสู่ความสำเร็จได้โดยเฉพาะสินค้าแผนการตลาดที่ยอดเยี่ยมที่สุดยอดเรียนเชิญทุกท่านมารวยรวยๆกับโฮลี่วอนด้วยกันครับ
สวัสดีเพื่อนสมาชิกโฮลี่วอนนะคะดิฉันธนวรรณสนใจนะคะผู้ที่เปิดโอกาสให้เข้ามาร่วมธุรกิจโฮลี่วอนนะคะคือพันตำรวจโทพีรศักดิ์เจริญพันธ์นะคะตั้งทำไมถึงตัดสินใจมาอยู่ที่โฮลี่วอนนะคะที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงของบริษัทนะคะตัวสินค้า แล้วก็แผนการตลาด จริงๆที่นี่แผนการตลาดเนี่ยจ่ายทุกบาททุกสตางค์สิบบาทยี่สิบบาทที่ดิฉันเฝ้ารอคอยมานี่คือแผนการตลาดล้วนๆเลยแต่วันนี้เนี่ยระดับรากหญ้าอย่างดิฉันเนี่ยเข้ามาที่นี่ประมาณ สามสี่ เดือนประสบความสำเร็จจับเงินแสนที่นี่ได้เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา
ดิฉันภัทรพรอินแสง ได้มีโอกาสเข้ามาทำที่บริษัทโฮลี่วอนด้วยการแนะนำของคุณมนตรีชักคำรอดนะคะมีความมั่นใจในสินค้าว่าสินค้าเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานและมีราคาย่อมเยา แล้วมี ผลการตอบรับจากการที่ได้ดื่มได้ทานแล้วดีเยี่ยม เหมาะที่จะทำธุรกิจในวันนี้
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเกษรินฤทธนาสิริค่ะผู้แนะนำที่ให้เข้ามารู้จักกับบริษัทโฮลี่วอนคือคุณมนตรีชะคำรอดค่ะเริ่มทำอาทิตย์แรกก็ รู้สึกประทับใจค่ะลูกค้าเยอะมากอาทิตย์ที่สองทำเต็มที่เลยค่ะอาทิตย์ที่สามนี่ลุยเลยค่ะและตอนนี้ก็มี ยอดขายที่จังหวัดปราจีนบุรีก็ประมาณสิบสามล้านแล้วค่ะ ขอขอบคุณบริษัทโฮลี่วอนนะคะแล้วก็ สินค้าทุกตัวของโฮลี่วอน ที่ ให้คนป่วยอ่ะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็คิดว่าจะทำกับโฮลี่วอนตลอดไปแล้วก็ขอเชิญชวนเพื่อนเพื่อนสมาชิกนะคะขอให้มั่นใจกับบริษัทโฮลี่วอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวนวพรลาโพ เป็นแม่ค้าอยู่ในที่ดินจังหวัดปราจีนบุรีค่ะค่ะตอนแรกก่อนที่จะลงมือทำก็ได้กินสินค้าก่อน พอพอเราได้กินไปแล้วดีนะก็ไปเสนอกับน้องน้องน้องมีหลายโรคมาก โรคเยอะก็พอเรากินตัวนี้ว่าดีเราก็ไปเสนอน้องน้องสาวน้องสาวเห็น ดีด้วยปวดท้องเจ็บท้องอะไรเงี้ยน้องก็โอเคโอเคเอ้ยเราก็เกิดความประทับใจในตัวสินค้านี้มากค่ะบริษัทเออบริษัทนี้คือว่าสคริปต์อันลอยนี่คือว่าต้องต้องมั่นคงแน่ๆอะไรประมาณนี้ก็เลยว่า ไปเอาแผนมาดูซิอะไรเงี้ยก็ก็เราก็เลยทีมงานก็ไปคุยคุยเสร็จคุยไปคุยมาว่าจะเปิดธรรมดาสักห้าหมื่นสี่หมื่นหกหมื่นอะไรประมาณนี้ก็เลยพูดถึง center ก็เลยลง center เลยค่ะ เพราะความมั่นใจค่ะ
สวัสดีค่ะก็ ที่เข้ามาตัวโฮลี่วันคือว่าเมื่อก่อนมีปัญหาสุขภาพค่ะทำเสริมสวยอยู่ แล้วก็คือต้องขอบคุณคุณนวพรลาโพที่เป็นคนแนะนำ เมื่อก่อนจะเป็นไมเกรนตอนบ่ายแล้วจะปวดหัวแล้วก็หัวเข่าเสื่อมเพราะว่ายืนมากทำเสริมสวยเป็นกรดไหลย้อนเป็นซีสต์ในมดลูกหกเซนซึ่งผ่าตัดไม่ได้เป็นโรคหนาวใน แล้วพอดีที่มารู้จักตัวนี้คือแม่เป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้อ่าคุณนวพรแนะนำให้เอาไปทานสิบห้าวันแกยกแขนยกขาเดินได้ว่าแม่เดินได้เราก็ลองเอามาทานดูมั่งเพราะว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับไมเกรนจะปวดหัวทุกวันช่วงบ่าย แล้วก็ปวดเข่ามากเพราะว่ายืนทั้งวัน แล้วก็ไม่คิดว่ามาทานตัว Happiness ของผู้หญิงแล้วจะทำให้ อ่าซีสต์มดลูกหกเซนครึ่งที่เราผ่าตัดไม่ได้มันยุบแห้งลงค่ะแล้วก็อาการที่เราหนาวใน หัวเข่าเสื่อมที่ปวดขาภูมิแพ้ที่เราเป็นเนื่องจากว่าเราอยู่กับสารเคมีมาสามสิบปีคือตอนนี้ดีขึ้น ก็คือภูมิใจที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็คิดว่าทำมาหลายตัวแต่ตัวนี้ดีที่สุดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออำพลพันธ์หนอพึ่งนะคะ โฮลี่วอนน่ะที่เข้ามาทำโฮลี่วอนเพราะโฮลี่วอนมีโอกาสนะคะ มีจังหวะดีในการที่จะทำเครือข่ายนะคะ ใครอยากสำเร็จ ใครอยากมีโอกาสที่ดี มีการเติมเต็มชีวิตที่ดี มาร่วมกันค่ะ กับครอบครัวโฮลี่วอนค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมภูมิรินทร์รัตนแพทย์ก็ center ปราจีนบุรีนะครับ ที่มาทำธุรกิจของโฮลี่วอนก็หนึ่งสินค้า คุณภาพเยี่ยมแผนการตลาดดีมากครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางไวยพรรัตนแพทย์ ปัจจุบันรับราชการ อยู่ค่ะ แต่ที่ได้เข้ามาในบริษัทโฮลี่วอน โดยมี พี่สาวแนะนำเนื่องจาก ตัวดิฉันเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็พี่สาวก็เลยแนะนำให้กิน โฮลี่เบอร์รี่ นี่พอทานเข้าไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าประทับใจกับสินค้า ก็เลย เริ่มธุรกิจจากเล็กๆตรงนี้ว่าทานโฮลี่โฮลี่เบอร์รี่แล้วมันมันดีจริงก็เลยเข้ามาทำธุรกิจโดยเปิด center ของจังหวัด ปราจีนบุรีค่ะ แล้วก็หลังจากที่ทำแล้วมีความรู้สึกประทับใจเรื่องรายได้เขาให้จริง แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่มั่นคง คือว่า
สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาวโฮลีวอนและสมาชิกทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวณนันทนนท์มโนทชยานันท์ การที่เข้ เข้ามาทำธุรกิจตัวนี้เนื่องจากว่าเอ่อได้ทานโฮลี่แล้ว เกิดความรู้สึกว่ามันดีต่อร่างกายของตัวเองเพราะตัวเองเป็นเอ่อ ตับอ่อนอักเสบ แล้วพอมารับทานแล้วตับอ่อนอักเสบนั้นหายไป ก็เลยคิดว่าก็เลยแนะนำคนอื่นเผอิญคนอื่นเขาเอ่อเป็นเบาหวานเนื่องจากแนะนำไปสามคนทั้งสามคนเนี่ยเอ่อเบาหวานลดหมด ก็เลยคิดว่าธุรกิจตัวเนี้ยเราจะต้องทำได้ คือ มันต้องให้เงินกับเราได้ ก็